พ่อใหญ่ดี มาแบบบักแหละ เดี๋ยวก่อน ผู้หนุ่มผู้น้อยทั้งหลังนั่น ยกเก้าอี้ออกยกเก้าอี้ออกให้แน่ไว้ ยกออก ลุกตัวนี้ เอาไปทางนั้น ไปทางนั้น ผู้หญิงนั่ง มึงพาลูกไปไต่ตารางบ้านผมไม่ต้องเย็น ลูก นายผู้เฒ่าแย่ที่ห้อน เดี๋ยวจะเฮ็ดเดี๋ยวจะเฮ็ดครับ เดี๋ยว อันพวกผู้ชายผู้เป็นบ่าวเนี่ยมาทางนี้ได้ไว้ลูก ย่อทรงให้กันเอาสีซาเอ้ย เอาผู้นุ่มผู้น้อยที่มาน้ำแม่มึงนี่พ่อกันลูกมายกซอยกันไว้ เข้าเป็นเจ้าภาพน้ำกันไว้ลูกไม่อีนั่น นั่งตาเหลื่อมอยู่หัน เอายกซอยกันยกยืนไปเลยยืนไปทั้งหลังนั่น ลูกสักวันดีสิฟ้าผูไม่ไหล ลูกท่านนี่ลูก ย่อสักวัน เอาศาสตร์ออกมาพี่เอาศาสตร์ออกมาพี่ หยุด เอาดาบโค้งห้ากว่าวัน ดึงตัวนี้ไป ดึงตัวนี้ เดี๋ยวจะไป ขอไปบุญ ขอไปบุญอยากกินกองบุญอยู่ พูด ก็หาตัวเราได้ทางไหน ไปอีก ถอยอีก ได้ละบาท
แล้วศาสตร์หาศาสตร์มาปูนี่เหรอยาย ขอศาสตร์พ่อใหญ่
พอละพอละพอละตาบอกเอาหันหน้าไปหันหน้ามา พอละ น้อยลาลุก หาศาสตร์พระผู้นี้ ซุ่มผู้ได้ซุ่มผู้นี้ยับไปทับพี่ หาม เสียงเด้อหาม ขอเสียงจากพี่ดังในเด้อ เสียงตู้นั่นเพิ่มขึ้นอีก ดังบ่ล่ะ รอบทิศอยู่บ่ล่ะ มึงกาไปยืนอยู่สุดผลในยินชัดบ่มึงลองย่างไปเบิ่ง มึงสินั่งแต่หน้าจอมึงกันบ่ มันดังอยู่ หลวงพ่อว่าใจดีอีกตัวหนึ่งเด้อหำ ใหญ่ตัวนี้ยับไปหัน หน้ามองโลงขั้วนั่นยิ่งมาทั้งพี่วัน นี่ตัวนี้ ยับไปหันมองมุมต้นไม้หันมาทั้งพี่วัน เอาศาสตร์มาปูนี้ ยกซอยกันไปแล้วยกซอยบักกันนั่นคือนาบูดแต่ระเบิด หัวไผ่เลย ยังไปหำยังไป ติดสังกะสีผุ่นต้นไม้ต้นใหญ่ๆผุ่น หันมาทั้งเครื่องขยายมึงพี่ ไป คือต้นไม้ใหญ่ล่ะติดสังกะสีเลยลูก หันมาทั้งเครื่องขยายพี่บ้านนี่ โอ้ยากดึงสายเราเด้อบ้าน เอาบอกผู้เฒ่าค่อยๆดึง แห้งบ่ได้เลยสายขาดได้เลยนะ เอาลูกแค่แน่ลูกแค่แน่ก็เสียง่ายสายอ่ะ
สาดหน่อยมาแต่ไสเนาะ โทษนะจ้า หลามีสาดน้อยบ่ลามาให้ยายเจ้าคุณนั่งที่คุณน่ะ เอามาคุณเดี๋ยวลูก มาแม่เอา
เอาไม้สาย ยืนมาเลยนี่ใส่ละไม้มึง พัดลมอยู่หันเอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ให้คนเบิ่งบอก เอามาตั้งโซ่บอก ยายถ้าแม่เรามองใดปลั๊กไฟอยู่มองใด ซ้ำเป็นงานเฮาโลดให้เฮามาจัดเองเบิด เจ้าภาพ ที่ลายพะโล <laughs> เสียดกระสร้างแล้วไปของนิมนต์มาเนาะ ว่าเอาดอกตะลปัดนั่น เอาไปไว้ ขอดอกตัวศีลที่มาขอหลายเทื่อแท้ <laughs> หูที่นักจะไหนแล้วย่างไปอยู่ ได้ยินอยู่ดอกมันได้ยินคอย ศีลก็ขอแล้วที่จะมากูขออีก เบิ้งพ่อใหญ่ให้กราบพระเนาะ กราบพระเจ้าวันจังสิ ขึ้นเวทีตัว ว่าก็ให้รับดอก มาขอดูเถอะพอดีลงหัวหน้า เอาไม้สายมาดูไม้สายมา ไม่ชัวร์อย่างดีนะ มึงจะให้ <laughs> ผู้ใดแน่ล่ะ พี่น้องเพิ่นพอสิได้ยกพัดลมซอยกัน เอาไว้หันบ่ เอาไว้หันถ้ามันจะเย็นเองมันดอก <laughs> เอามันก็มาสองหัวผม เอามาที่เหรอ ลงใส่ ลดเสียงทุ้มน้อยหนึ่ง ลดเสียงทุ้มเนี่ยพอดีเสียงกลาง เสียงแหลมขึ้นเบิดว่ะ ลด1 2เสียงดีแล้วว่ะเร่งขึ้นบานเอาดังๆ เอาตู้หน่อยสองอันให้ดัง เอามือลงเด้อบัด เอามื้อนี้พวกหมู่เฮาได้พากันเสียสละ มาร่วมงานบุญแจกข้าวเพิ่น โดย โอ้ยมีหลายคนพระโรเจ้าภาพบ่อ่านดอก เฮ็ดบุญแจกข้าวหาแม่จิ้ม เอิ้นแม่จิ้ม แม่จิ้มใช่สงฆ์ ซุ่มมื้อนี้มาแต่ไสพุทธสงฆ์บ่ พ่อเสาบุญเพียง พ่อพ่วน วิจารณ์จิต บ่แม่นแต่เท่านี้เด้ปู่ย่าตายายตั้งแต่พร้อมตั้งบ้านพุ่นมาถาเอาเบิดนี่ สิให้แต่ถามคนเท่านี้บ่ซี่ก็บ่ให้ เอาได้พากันสร้างบารมีใหญ่ใส่เจ้าของเองได้นี่ จักอีนางอีหยังบ่ล่ะชื่อมัน นะ ชื่อนุ่นตัวบ่ กะหลานน่ะ ตามที่จริงอีนี่เป็นหลานกับแม่นอยู่แต่ก่อนมันเป็นยาใหญ่ตัว มันเป็นยามาเกิด อีนี่ มันหัวหน้าใหญ่เลยมันเป็นยาเป็นผู้ สร้างวัดสร้างว่าตัวว่าสันมันสิรู้จักนิมนต์อาตมา คนบ่มีบุญไปหาอาตมาบ่ฮอดดอก อ้าวผู้เสือกับเบิดบ้านนี่เป็นหยังก็บอกผมไปไว้นิมนต์หลวงพ่อเสริมบ่ไปหรอกไกลบ่ลงไป แต่คนมีบุญต้องไป อยู่บ่ได้ เพราะว่าอาตมามาดีบ่แม่นแต่มาเทศน์มาโปรดวิญญาณตัว มาส่งวิญญาณซุ่มนี่เข้าศาสนาพระศรีอริยเมตไตร วิญญาณที่ได้บุญ วิญญาณบุญหลาย พวกแม่ครัวเด้อ อยู่ซื่อๆเด้ออย่าสิเอาหยังออกมาเด้บัดให้แล้วก็เมื่อดอกบ่ได้บิณฑบาตอยู่นี่ดอก <laughs> ก็ว่าจังซั่นตัวสิว่าจังได๋ อ้าว พวกหมู่เฮาเบิดทุกคนผู้ที่มามื้อนี้มีแต่ผู้มีบุญนำกันจึงได้มาพ้อกัน มีบุญจึงได้มาฟังเทศน์ เป็นหยังเพราะว่าเข้าอาตมาไปเปิด ทั้งวิทยุนะ ก็ทะลุตัวนั้นมันทะลุออกไป คนบ่เคยฟังเทศน์ก็ฟัง ปกติบ้านเฮานี่คันเอิ้นกันพาไปฟังเทศน์กูบ่ว่าง พาไปวัดกูบ่ว่าง มาแต่ส่วนบักเถิกมาเฮ้ยไปวัดบอกกูกินเหล้ากู ผู้ใดไปกูเห็นมันรวยกูรับบ่ได้หรอก ไปเฒ่ากูไปบ่ว่าลบมากไปบ่เศร้าอยู่ลบมากก็บ่ด่ากูคือเก่า มือใดผู้ไม่เฒ่ากูตายถึงเถื่อกูเบื่อขนาด เขาบ่มักพระกันดอก บานนี้แต่ว่าอาตมาประเทศบ่คือหมู่บาน เว้าไปน้ำขี้ดินขี้ดอนเว้าน้ำข่างน้ำแอวไปเว้าน้ำหัวน้ำสวนไป ผู้บ่เคยฟังเทศก็ได้ฟังหมุนวิทยุเจ้ามือเช้า ขึ้นมาก็ฟังเสียงอาตมาผู้ใดด่าผัวมันบาปเฮ้อเพราะว่า เศร้าเข้าไปนำกับหัวไปนำพ่อมึงฟังแน่นี่ เฮ้อเพราะว่า บ่ว่าแต่พ่อบัดนี้ลูกก็ฟังนำบาด บักใดขี้ดื้อบ่ขี้ดื้อเอามาเว้าเบิดที่เราใหญ่ บ่ได้เว้าเรื่องนิพพาน พอจะไปเทศเรื่องนิพพานคนก็ฟังบ่ฮู้เรื่อง วันนี้อาตมาภาพมีโอกาสแสดงพระธรรมเทศนาเขาก็ปิด ไปเห็นเทศอยู่ในวัดแสดงพระธรรมเทศนาโปรดญาติโยม ปะปิเงียวปะ มันบ่มาเลยบาทนี่ ไปเทศให้นักเรียนฟังนักเรียนแห่งเบื่อ โอ้ยจะว่าอย่างหรอกกูเหงาเนาะขนาดนี้ไปเงียวไป ไปเลย ไปเทศให้เขาเหงานอนเนาะ อันนี้บ่แล้วจาดหล่นละ ผู้ใดนั่งเหงาแน่เลี้ยวบนในยิ่งปืนจะหล่นละ น่าเห็นบ่ทื่น